ได้
ครับผม
เราก็เก็บไว้ก่อน
อย่าเพิ่งใจร้อนเนาะ
ครับ
ผมว่าส่วนมากคนคือมันท้อนะ
ใช่ คนมันท้อปุ๊บเนี่ยเริ่มถอยแต่ผมท้อและผมไม่ถอย
อ่า คุณลุงเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
ผมจะเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ
อ
เหืนื่อยพักไว้ก่อน
ม ครับผม
แต่ไม่ถอย นี่วังนี้ก็มีคนบอกเก็บไว้ทำไมเยอะแยะขายไป
ผมชอบนะคำพูดอย่างนี้นะ
ก็บอกขายไปขายหมดไป ไม่งั้นก็เหลือสักตัวสองตัวบอกขายทำไม
อ่า
ตอนนี้ก็ยังพอมีแรงอยู่
ครับผม
เลี้ยงต่อไป
อืมอืม
เพื่ออนาคตข้างหน้ามันอาจจะราคาดีขึ้น
ครับผม
จะคิดเอาแต่ลบสิบวกมั่งสิผมว่า
ครับผมแต่ผมชอบนะหลายๆคนเขาชอบพูดกันอย่างนั้นนะ
ถึงบอกเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวบอกจะเพิ่งใจร้อน
อ่า ครับผม
มันธรรมดาของมีขึ้นมีลงว่างี้มันธรรมดาก็ปล่อยมันไปก่อน
ครับผม
ตัวไหนเราพอพยุงมันได้เราก็พยุงไว้ก่อน
อ่าอ่า
ถ้าเราพยุงไม่ได้จริงๆ
ครับ
ถ้ามันขัดสนจริงๆเราก็ปล่อยมั่งแต่อย่าปล่อยทั้งหมด
ครับผม อืม
ปล่อยสักสองตัวแล้วก็เหลือสี่ห้าตัวอย่างเงี้ยมันก็ยัง
พอได้นะ
พอได้อยู่
แล้วคุณตาได้ซื้อไอ้ตัว4-5 หมื่นมาเลี้ยงเขาบ้างไหม
ผมไม่เคยซื้อเลยตัวราคาขนาดนั้น
ไม่กล้าซื้อหรือว่าไง
ก็ผมว่าเอาขนาดนี้ดีที่สุดแล้ว
อ่า
ซื้อตัวแพงมาถ้าเกิดมันราคามันลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็
หนักนะสาหัสเลยนะ
ครับ บอกว่าพูดไม่ออกเลยว่างี้
อืมคิดง่ายๆแล้วก็ ทำง่ายด้วย
ครับทำแบบง่ายๆคิดง่ายๆทำง่ายๆอย่าไปซีเรียสผมบอกว่าเลี้ยงวัวอย่าถ้าคนไหนซีเรียสกับการเลี้ยงสัตว์จบ
อ๋อ
คิดเอาแต่กำไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเรามันต้องมีขาดทุนมั้งผมว่างี้
อืม ครับผม
นี่ตัวนี้ประมาณสัก เวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยก็น่าจะเป็นสัตว์ให้ผม
ตัวนี้นะแม่สาวเลยนะ
ครับ ครับแม่สาวมีสองตัวนะตัวนั้นตัวหนึ่ง
อ๋อ
ผมเก็บไว้เพราะดูหุ่นมัน
ค่อนข้างที่จะดีนะ
ครับ
จะผสมบราหมันด้วยเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนสายแล้วนะคุณตานะ
ครับลองดู ผมลองดูชุดนี้แหละชุดที่จะครอบประมาณเดือน10เดือน11นี้แหละครับผม
อืม ครับผม
สองตัวเนี่ย
ผมว่าเป็นไปได้แล้วนะคุณตานะ
พอ ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ
อืม เอาอย่างเช่นถ้าคลอดมาอย่างนี้นะขายได้ตัวละ5,000เนี่ยพอได้ไหม
ก็ ต้องคิดดูก่อนครับผม
อ๋อ
ต้องคิดดูก่อนว่ามันสมควรไหม
ครับผม
และตัวนี้ ถ้า ตัวละ5,000สมมติมี พ่อค้าคนกลางมาทั้ง3คน
อืม
คนหนึ่งให้5,000คนต่อไปมันให้4,000อย่างนี้ อีกคนสุดท้ายมา5,000ขายไหม นี่มันคือราคาที่เราต่อรองได้แล้ว 2 ใน
ยังไงนะ
1 2ใน 1คือสมมุติว่า3คน
ยังไงนะคุณตา อ่า
ที่มาขอซื้อเราแบบตัวนี้ให้ 5,000คนแรกมาให้5,000ปุ๊บเนี่ยคนที่ 2มาให้ 4,000คนที่3มาปุ๊บเนี่ย5,000ปล่อยไป
ครับ อืม ครับ อ่า
อันนี้เป็นเราสิทธิ์เราต่อรองได้แล้วขอสัก
อ่า
4,000ได้ไหม
อ่า
ขอเพิ่มอีกสัก1,000หรือ 2,000ได้ไหม
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้
ครับผม
ไม่ใช่แบบคนนี้มาให้5,000แต่คนต่อมาบอกเออวัวถูกมากให้4,000ขายไหม
อ่า
เราอย่าไป
อย่าพึ่งนะ
อย่าเพิ่งอยากได้เลยเงิน 4,000
<laughs> อืม
ผมคิดอย่างนั้นเนี่ยผมไม่เดือดร้อน ราคา มันถูกก็จริงอยู่อย่างวันนี้ถูกมากแต่ผมว่าขายได้ดีมาก
ทำไม
อ่ะ ก็ผมไม่ขายราคาที่ถูก
วันนี้ถูกมาก แต่คุณตาขายได้ดีมาก
ครับ
คือ
เขา ตัวเท่าที่ผมขายเขากล้าซื้อแค่7,000แต่ผมขายได้12,000
เพราะว่า
เพราะว่าผมไม่ขายถ้าราคานั้น
อ่า
เพราะผมบอกว่าไม่เดือดร้อน
อ่า
ซื้อเชือกกิโลหนึ่งก็ผูก
<laughs>
ดีไม่ดีผมจะถามคนซื้ออีกก็มีเงินแค่นั้นเองบอก
อ๋อ
ผมว่าจะถามอย่างนี้อยู่แล้วแต่แม่เขาบอกว่าอย่าไปถามอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเขาตีตาย
คุณตาคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ขายไอ้7,000เนี่ยเก็บไว้ยังไงก็ได้ถึง12,000แน่นอน
ครับผมยังไงมันก็ต้องได้เราเสียเวลาอีกนิดหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
ไหนๆก็เสียเวลาอยู่แล้ว
อ่า
ก็มันเสียไป
เสียอีกนิดจะเป็นอะไรนะ
ครับผม
ครับผม แต่ผมเชื่อนะไอชาเล่ตัวผู้ตัวนี้นะที่ผมเพิ่งเห็นนะ
ครับ
น่าจะมีคนมาจีบเยอะนะ
มีคนก็มาถามดูแล้วแต่ยังไม่ปล่อย
ตีเท่าไหร่คุณตาตัวนี้เขามาตีให้
เขาให้ผม10,000
ไอ้ยะ
ผมบอก10,000ผมไม่ปล่อย เขาบอกจะเอาเท่าไหร่บอกยังไม่ปล่อยราคาเท่าไหร่ผมยังไม่พูดผมว่างี้ ถ้าผมพูดไปปุ๊บ
อ๋อ อาจจะไม่ได้ซื้อขายกัน
เดี๋ยวมันจะมาจีบเอาจนได้
<laughs> อ๋อ แอบแง้มไม่เท่าไหร่คุณตาในใจนะประมาณเท่าไหร่
ผมว่าตอนตัวนี้ผมว่าถ้าได้สัก12,000ผมก็ปล่อย
อ๋อ12,000นะ
ครับผม
คุณตาก็ไม่ได้ขอเยอะนะ
ครับไม่ได้ขอเยอะ
อืม เพราะว่าตอนนี้วัวชาเล่ตัวผู้นี่ก็หากันในควักเลยนะ เขาเขา
ครับได้ข่าวว่างั้นนะครับ
เขาไปขุน ก็
ครับได้ข่าว
อ่า
เขาอยากจะได้วัวประมาณสัก
ปีนิดๆนะ
ครับปีนิดนี่แหละประมาณปี2ปี3นี่แหละ
ครับผม
2 เดือน 3 เดือนเนี่ยเขาเอาไปขุนขาย
ครับ อืม
แต่เมื่อผมรู้อย่างนั้นแล้วผมก็กักไว้ของผม
ไม่ได้รีบเลยนะ
เพื่อต่อรองราคากันได้อีก
โอ้
ก็จะถูกรีบขายช่วงนี้ได้ดีแล้วขายผลสุดท้ายปุ๊บเนี่ย เสียดายทีหลัง
ทำไมครับคุณตา
นะก็เสียดายแต่ พอช่วงท้ายปุ๊บนี่ ถ้าวัวราคามันดีดขึ้นมาปุ๊บ
อืม
เสียดายแล้วทีนี้
อืม
วิ่งหาแม่พันธุ์ใหม่แล้วทีนี้
ราคาวัวขึ้นอย่างนี้ <laughs> วิ่งซื้อกันเลี้ยงอย่างนี้นะ
ครับ
อ่า
เนี่ยผมถึงบอกเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวบอกจะพึ่งใจร้อน
แต่ อ่า ครับผม
มันธรรมดาของมันมีขึ้นมีลงว่าอย่างนี้มันธรรมดาก็ปล่อยมันไปก่อน
ครับผม
ตัวไหนเราพอพยุงมันได้เราก็พยุงไว้ก่อน
อ่าอ่า
ถ้าเราพยุงไม่ได้จริงๆ
ครับ
ถ้ามันขัดสนจริงๆเราก็ปล่อยมั่งแต่อย่าปล่อยทั้งหมด
ครับผม อืม
ปล่อยสัก2 ตัวแล้วก็เหลือ4-5 ตัวอย่างเงี้ยมันก็ยัง
พอได้นะ
พอได้อยู่
แล้วคุณตาได้ซื้อไอ้ตัว4-5 หมื่นมาเลี้ยงเขาบ้างไหม
ผมไม่เคยซื้อเลยตัวราคาขนาดนั้น
ไม่กล้าซื้อหรือว่าไง
ก็ผมว่าเอาขนาดนี้ดีที่สุดแล้ว
อ่า
ซื้อตัวแพงมาถ้าเกิดมันราคามันลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็
หนักนะสาหัสเลยนะ
ครับ บอกกับพูดไม่ออกเลยว่างี้
อื
ก็มีเยอะหลายคน
ม
คนในบ้านหลานของผมคนหนึ่งเหมือนกัน ซื้อวัวแม่พันธุ์มาตัวละ40,000
อืม
พอวัวราคาลงปุ๊บบางนี้ขายตัวละ20,000 20,000แทบจะร้องไห้กราบให้เขาซื้อเลยซ้ำไป
เขาแทบจะไม่อยากซื้อนะ
ครับ
อ่า
ผมบอกใจร้อนทำไม วัวเราดูว่าตัวนี้มัน พอเลี้ยงได้
ครับผม
เราก็เก็บไว้ก่อน
อย่าเพิ่งใจร้อนเนาะ
ครับ
ผมว่าส่วนมากคนคือมันท้อนะ
ใช่ คนมันท้อปุ๊บเนี่ยเริ่มถอยแต่ผมท้อแล้วผมไม่ถอย
อ่า คุณลุงนี่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
ผมจะเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ
อ
เหืนื่อยพักไว้ก่อน
ม ครับผม
แต่ไม่ถอย นี่วังนี้ก็มีคนบอกเก็บไว้ทำไมเยอะแยะขายไป
อ่าผมชอบนะคำพูดอย่างนี้นะ
ก็บอกขายไปขายหมดไป ไม่งั้นก็เหลือสักตัว2 ตัวบอกขายทำไม
อ่า
ตอนนี้ก็ยังพอมีแรงอยู่
ครับผม
เลี้ยงต่อไป
อืมอืม
เพื่ออนาคตข้างหน้ามันอาจจะราคาดีขึ้น
ครับผม
จะคิดเอาแต่ลบสิบวกมั่งสิผมว่า
ครับผมแต่ผมชอบนะหลายๆคนเขาชอบพูดกันอย่างนั้นนะเวลาเห็นคนเลี้ยงวัวเยอะแล้วจะพูดว่าขายทิ้งไปวัวมันถูก
ครับครับไอ้นี่แสดงว่าเขาเชียร์เรามากเกินไป
อ่า <laughs> เออ เขา
บางคนก็บอกโอ้เลี้ยงทำไม เลี้ยงไปวัวมันก็ถูก
ครับผม
แถมยังเหนื่อยไม่มีเวลาพักผ่อน
อืม
ผมบอกอะ ที่คุณไม่พักผ่อนเพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้ ถ้าคุณรู้อย่างผมนะผมมีเวลาพักผ่อนเยอะแยะ
คุณตาวันหนึ่งพักกี่ชั่วโมง
โอ้วันหนึ่งผมว่าคักครึ่งวันแหละพูดง่ายๆหาตอนเช้า
ครึ่งวันนะ อ่า
ตอนเที่ยงมาเอาหญ้าให้เขากิน
อ่า
ช่วงภาคบ่ายผมพัก
นอนแล้วนะ
ครับนอนเล่นในเปล
<laughs> อ๋อ ตอนบ่ายนะวัวก็กินตามสภาพเลย
ครับ ครับตามสภาพ
อ๋อ ตอนเย็นมานี่ก็ให้ฟาง
ครับ
นี่คือจบข่าวแล้วนะ
ครับผม
โอ้ดีมากเลยนะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ
ก็พูดตามจริงแล้วมันไม่ยากแต่สำหรับผมนะ
อ่า
<coughs> แต่คนอื่นยังไงผมไม่รู้
ผมว่าคนอื่นเนี่ยยาก
ก็
ยากตรงไอ้เรื่องราคานี่แหละคุณตา
เรื่องราคาเราก็รู้ๆอยู่เราก็ใจเย็นสักหน่อยวะ เราจะไปเดือดร้อนอะไรขนาดนั้น
ครับผม